เจ้าติดตามข้ามาเพื่ออะไรกัน เสี่ยวฉางหนิง องค์หญิงต้าเย่ องค์หญิงท่านผู้นี้ชื่อว่าหยี่เฉินเพคะ เขาเป็นบ่าวรับใช้ที่ได้รับมอบหมายจากกระทรวงการยุติธรรมเพคะ กระทรวงการยุติธรรมเหรอ เขาหน้าตาเหมือนอาชญากรมากกว่า หากมิเช่นนั้นทำไมถึงส่งขันทีมาเพื่อรับใช้ข้าเหรอ ถ้าขันทีไม่ได้รับอำนาจแม่ของข้าก็คงไม่ถูกใส่ร้าย ข้าเกลียดคนเจ้าเล่ห์หลอกลวงนำตัวเขาไปที่ตรงฉางเดี๋ยวนี้ ไม่นะ6 ปีต่อมา ข้าฝันถึงเขาอีกแล้ว ตั้งแต่ท่านพ่อท่านแม่ของข้าเสียชีวิตไป นับตั้งแต่สมเด็จพระจักรวรรดิหนีเลียงขึ้นครองราชย์ข้าก็มักจะฝันถึงหน้าตาของเขาแบบนี้ราวกับว่าจะจับข้ากิน ถึงแม้ว่าข้าจะเกลียดขันทีผู้นั้น แต่ตอนนี้ไม่มีขันทีแถวลานบ้านอีกแล้ว พี่ชายของข้านั้นยังถูกควบคุมโดยจักรพรรดินีและเขาก็ต่อสู้เพื่อชีวิตของเขาตลอดมา แม้ว่าข้าจะอยู่คนเดียวข้าก็ต้องสู้ต่อไปลืมความฝันนั่นกันเถอะวันนี้ข้ามีหลายอย่างที่ต้องทำองค์หญิงเพคะมเหสีเรียกท่านให้เข้าเฝ้าเอ๊ะ อะไรกัน ข้าต้องแต่งงานกับใครนะ ก็เด็กชายที่เจ้าเรียกว่าเฉินซวนไงล่ะและขับออกจากวังเมื่อ6 ปีที่แล้วจักรพรรดินีหนีเหลียง หากย้อนกลับไปตอนนั้นไม่ใช่ขันทีที่ชื่อว่าฉีเฉินหรอกเหรอหลังจากที่ข้าได้ฝันเมื่อคืนนี้มันดูไม่ค่อยดีนะ ลูกชายของจักรพรรดินีผู้ล่วงลับฮวนเซียว
ท่านพี่มันเป็นเขาผู้บังคับบัญชาการบอกว่าหากท่านพี่ไม่แต่งงานกับเขาเขาจะปลดข้าออกจากบัลลังก์และจะแต่งตั้งกษัตริย์องค์ใหม่
ผู้บัญชาการ ถ้างั้นผู้บัญชาการคนใหม่ที่ทุกคนพูดถึงของตงฉางก็คือฉีเฉินงั้นเหรอ แต่ว่าเรื่องที่จะแต่งงานกับองค์หญิงคนแรกกับขันทีนั้นสภาเห็นด้วยหรือไม่เพคะแล้วจักรพรรดินีผู้ล่วงลับล่ะเพคะเราต้องขออนุญาตจากบรรพบุรุษของตระกูลเซีย ข้าต้องแสดงให้เธอสงสารเพราะการหลอกลวงของท่านท่านแม่ของข้าถึงพบกับความตายก่อนวัยอันควรยามที่ข้ายังเป็นเด็กที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือในตอนนี้ การเปลี่ยนแปลงเหรอข้าตัดสินใจให้เจ้าแต่งงานกับชวนเฉินเพราะว่าเห็นแก่จักรพรรดิและราชอาณาจักรหากเจ้าแต่งงานกับชวนเฉินด้วยตำแหน่งที่เขาเป็นผู้บังคับบัญชาการตงฉางก็จะกลายเป็นผู้ภักดีต่อจักรวรรดิ แต่ข้านั้นเคยทำให้เขาอับอายในอดีตและผู้บัญชาการของตงฉางก็รู้กันว่าโหดร้ายและไม่หนำซ้ำเขายังฆ่าคนจนนับไม่ถ้วนถ้าข้าต้องแต่งงานกับเขา ข้าแน่ใจเป็นแน่ว่าเขาจะแก้แค้นข้าก่อนแต่งงานหากพระมเหสีไม่ทรงเพิกถอนกฤษฎีกาของท่านข้า จะจบชีวิตของตัวเองตอนนี้
ท่านพี่
เสี่ยวหนิงถ้าหากว่าเจ้าตายต่อหน้าข้าข้าจะเอาศพของเจ้าสวมชุดแต่งงานและนำมันไปไว้ในหลุมศพของครอบครัวฉัน คนฉลาดย่อมจำนนต่อสถานการณ์เจ้าเป็นคนฉลาดหรือไม่เจ้าก็รู้จักคำพูดนั้นนะนอกจากนี้เจ้ายังเก็บเกี่ยวสิ่งที่เจ้าหว่านไว้ใช่ไหมข้าไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะเสียใจเป็นเวลา6 ปีเพราะประโยคเดียว เสี่ยวหนิงถ้าวันนี้เจ้าไม่แต่งงานกับเขาข้าเกรงว่าในอนาคตแม่น้ำและภูเขาหลายพันไมล์จะมีนามสกุลว่าเฉิน ถ้าหากว่าเจ้าแต่งงานกับเขาเจ้าก็ยังจะคงมีนามว่าองค์หญิงเจ้าจะเป็นภรรยาของพลเรือเอกด้วยเขาจะไม่กล้าฆ่าเจ้าหรอก นอกจากนี้เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลว่าจะถูกขันทีแปดเปื้อน บางทีเจ้าอาจได้กลับมา และจะไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ท่านคิดว่าข้าจะเชื่อเรื่องไร้สาระของท่านไหมข้าจะกลับมาอย่างสมบูรณ์ได้อย่างไร หลังจากการแต่งงานครั้งนี้ ท่านคิดว่าการแต่งงานของข้าจะเปลี่ยนอะไรได้ไหม เพื่อประโยชน์ของจักรพรรดิและราชอาณาจักรข้าชวนสนทิ้ง วันแต่งงานแม้ว่าการขู่ฆ่าตัวตายของข้าไม่มีผลอันใดต่อพระมเหสีเลย หากมเหสีไม่ได้ทรงเห็นค่าใดๆของตัวข้าจักรพรรดินีจะทรงหันมาต่อต้านน้องชายของข้าและข้าด้วย ข้าจะตายถ้าหากข้าอยู่ที่นี่ในวัง แต่ข้าก็จะตายเหมือนกัน ถ้าข้าแต่งงานกับผู้บัญชาการคนนี้ แต่อย่างน้อยข้าก็จะมีโอกาสรอด หากข้าเลือกอย่างหลังและช่วยซวน ข้าจะเลือกปีศาจที่น้อยกว่า2ตัวอัมพันเจ้าจะอยู่กับข้าตลอดบททดสอบนี้ใช่หรือไม่ แม้ว่าเราจะลงขุมนรกเราก็จะดูแลกันและกัน
น่าเสียดายที่องค์หญิงผู้งดงามผู้นี้ต้องแต่งงานกับคันที่โลกกำลังตกต่ำเลยเนี่ยตงฉางหยิ่งผยองเกินไปจะต้องได้รับโทษในสักวันเงียบๆหน่อยหูตาของตงฉางมีอยู่ทุกที่ระวังคำพูดเจ้าด้วย
องค์หญิงเสด็จมาถึงตรงฉางแล้ว องค์หญิง องค์หญิงเพคะ ผู้บัญชาการฉันกำลังมาเพคะ และเขามีดาบใหญ่มาด้วย ดาบใหญ่เหรอ อย่าแกว่งดาบใส่ข้าก็พอ ผู้บัญชาการมาแล้ว เชิญเสด็จเพคะ เจ้าเหมียว เขาจะแก้แค้นข้าไหม ข้าควรทำยังไงดี ท่านผู้บังคับบัญชาการ เจ้าสาวพร้อมแล้ว แต่แค่ขี้อายและพยายามสงวนท่าที
องค์หญิงจะออกจากพำนักด้วยตัวเองหรือข้าควรช่วยท่านออกมา
แค่นั้นแหละ ไม่มีวิธีแก้ปัญหาความปลอดภัย ไม่ว่าข้าจะทำอะไรก็ตาม เฉินซวนพลเรือเอกแห่งตงฉาง ดวงตาคู่นี้มันคือ
โปรดกรุณาด้วยองค์หญิง
ฮะ อะไรกัน นี่แอมเบอร์ อย่าวิ่งหนีไปคนเดียวสิ พาข้าไปด้วย เอ๊ะ เอ๊ะนะเดี๋ยว